เหนือสิ่งอื่นใดในไฟต์นี้ครับต้องขอคารวะหัวใจของทั้งคู่นะครับทางฝั่งของทาเครุครับก็สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีสายเลือดบูชิโดครับสมกับเป็นเจ้าบ้านนะครับสมกับเป็นเบอร์ต้นๆของโลกครับที่ไม่ยอมแพ้ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยครับไม่ทิ้งตัวง่ายๆนะครับท้าทรหดนี้เหลือเกินครับแสนเชิง2หมัดครับขอเสนอถลุงหลังเกมครับการป้องกันแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9ครับกับทาเครุเซกาวะครับเรามาดูทางฝั่งของซุปเปอร์เล็กครับ ซุปเปอร์เล็กเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือเชิงชกเหนียวแน่นครับชกมวยได้ละเอียดรัดกุมสุขุมรอบคอบนะครับและมีอาวุธที่หลากหลายครับบวกกับระบบป้องกันตัวถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับส่วนทางฝั่งของทาเครุครับเป็นมวยประเภทเดินเปิดเกมบูล้างผลาญครับเดินต่อยหมัดมีล่างมีบนครับเป็นมวยหมัดแบบมวยสากลครับตามสไตล์นักคิกบ็อกซิ่งนะครับแต่อาจจะมีอาวุธอื่นเสริมบ้างครับไม่มากก็น้อยนะครับอาทิเช่นลูกเจาะยางครับและแข้งบ้างประปรายครับแต่อาวุธทำลายล้างก็ยังคือหมัดครับ ไฟต์นี้จึงเป็นการสู้กันระหว่างการใช้ขานั่นหมายถึงแข้งเข่าลูกถีบและหมัดเล็กๆน้อยๆของซุปเปอร์เล็กครับกับการสู้กับหมัดแบบมวยสากลหรือหมัดเพียวๆของทาเครุครับและซุปเปอร์เล็กเองครับเป็นนักชกที่ประสบการณ์สูงครับการอ่านทางอ่านจังหวะถือว่าไม่ธรรมดาครับจึงทำให้ทาเครุครับไม่สบโอกาสที่จะออกอาวุธอื่นๆนะครับนอกจากหมัดครับหรือเหลือหมัดเพียงอย่างเดียวครับพอเป็นอาวุธที่ถนัดที่สุดครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ครับตนก็เตรียมอาวุธอื่นมาครับต้องอธิบายก่อนครับเมื่อ2นักสู้ระดับสูงมาเจอกันครับใครที่สันทัดอาวุธไหนมากๆแล้วครับและคู่ต่อสู้ใช้อาวุธนั้นครับและมีความชำนาญในอาวุธนั้นน้อยกว่าครับฝั่งที่มีความสันทัดมากกว่าครับยอมรู้ทางเป็นอย่างดีครับจึงทำให้ไม่สบโอกาสในการออกอาวุธนั้นครับหรือพูดง่ายๆว่าทาเครุใช่ว่าจะมาเตะซุปเปอร์เล็กได้ง่ายๆครับเพราะซุปเปอร์เล็กก็มีความสันทัดในการใช้แข้งครับเล่นเชิงและแลกแข้งกับนักชกแนวหน้ามาอย่างโชกโชนครับทำให้ทาเครุเหลือเพียงหมัดเท่านั้นนะครับทั้งที่ตนก็เตรียมอาวุธอื่นมาครับเช่นแข้งเข่าหรือลูกดักแทงครับ back kick และลูกเตะก้านคอครับซึ่งทาเครุเองครับที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยเจอนักชกไทยครับที่เป็นมวยจังหวะฝีมือ IQ นะครับอาวุธมวยหลากหลายและเป็นมวยแข้งแบบจ๋าๆแบบนี้ครับและบวกกับการเตะขาของซุปเปอร์เล็กครับเตะได้ไวคมเน้นครับป้องกันยากครับมีหนำซ้ำครับซุปเปอร์เล็กยังมีอาวุธหลอกหรืออาวุธรบกวนครับเช่นต่อยหมัดหลอกนะครับและตามด้วยลงล่างครับสับต้นขาหรือจะเป็นหมัดแยบครับและตามด้วยเตะขาครับสลับกับการหาจังหวะโยนเข่าครับและมีลูกถีบและหมัดแยบที่คอยทำลายจังหวะตลอดครับ ในการชกเกมยาว5ยกแบบนี้ครับมวยหมัดส่วนใหญ่ย่อมเสียเปรียบมวยจังหวะฝีมืออาวุธหลากหลายอยู่แล้วครับและมวยแข้งหรือมวยเข่านะครับพอยิ่งมากยกครับพลังหมัดยิ่งลดทอนจากการปะทะ และบวกกับซุปเปอร์เล็กก็เป็นมวยที่มี IQ ใช้ได้ครับจึงทำให้จับจังหวะคู่ชกได้ไม่ยากเย็นครับและซุปเปอร์เล็กครับเป็นนักชกที่เกิดมาเพื่อสยบมวยบู๊มวยหมัดหรือมวยที่เปิดเกมเข้าหาเขาครับ อย่างที่บอกครับซุปเปอร์เล็กเป็นมวยที่เชิงชกละเอียดเหนียวแน่นครับซึ่งตรงกันข้ามกับมวยบู๊เปิดเกมส่วนใหญ่ครับเพราะในจังหวะที่มวย fighter ครับเดินเปิดเกมลุยครับก็อาจจะเปิดช่องโหว่หรือหลวมให้เห็นไม่มากก็น้อยครับจากสถิติของซุปเปอร์เล็กครับ ไม่ว่าจะเมืองไทยพีเคแสนชัยครับเสกสรรอขวัญเมืองครับพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยครับเสือคิมสอจอโต้งปาจีนครับหรือแม้แต่รถถังจิตเมืองนนท์ครับและมวยบูหลายๆรายครับก็เสร็จเล็กหมดครับ แต่จุดที่น่าสนใจครับมันอยู่ที่กติกาครับคือกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ แน่นอนครับถ้าเป็นมวยไทยไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับสำหรับซุปเปอร์เล็กนะครับเพราะในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับถอยแล้วกอดไม่ได้ครับซึ่งซุปเปอร์เล็กเองก็เป็นมวยที่มีเข่าในอยู่แล้วครับเพราะพื้นเพของเจ้าตัวก็เป็นมวยเข่ามาก่อนครับบวกกับตัดศอกอาวุธถนัดออกไปครับจึงทำให้บิ๊กแมตช์คู่นี้ครับน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับบวกกับทาเครุครับเป็นหนึ่งในนักชกครับที่ใช้หมัดได้ดีที่สุดคนหนึ่งครับเท่าที่ซุปเปอร์เล็กเคยปะทะมานะครับหมัดแบบมวยสากลครับ แต่กุญแจที่สำคัญในไฟต์นี้ครับอย่างที่ทุกคนเห็นครับคือลูกเจาะยางครับซึ่งนักชกที่เชิงชกละเอียดรัดกุมครับส่วนใหญ่จะมีลูกเตะขาครับเพราะการเตะขาถ้าหาจังหวะเตะดีๆครับเป็นอาวุธที่เปิดช่องโหว่น้อยครับพร้อมป้องกันตัวได้ทันทีนะครับขยับไปเตะปุ๊บครับรีบชักขากลับมือทัดไว้พร้อมป้องกันตัวครับซึ่งต่างจากการที่อยู่ๆเปิดมาแล้วครับมาเตะลำตัวเลยครับเพราะอาจจะเปิดช่องโหว่โดนสวนหมัดเอาได้ง่ายๆครับถ้าการตกมือหล่นครับบางก็ใช้การเตะแบบดีดป๊อปแป๊บไปมาเป็นอาวุธที่ออกแล้วพร้อมจะป้องกันตัวเองได้ครับและการเตะขาของซุปเปอร์เล็กครับไม่ได้เตะเพื่อทำแต้มเพียงอย่างเดียวครับแต่เตะเพื่อหวังผลปิดเกมแบบน็อกเอาท์ด้วยครับ และซุปเปอร์เล็กเองครับก็มีบทเรียนมาจากไฟท์ที่ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งกับอีเลียสเอนาเชียบซึ่งไฟท์นั้นครับซุปเปอร์เล็กได้วางแผนมาเตะยัดต้นแขนครับเพื่อจะลดทอนพลังหมัดของอีเลียสนะครับแต่หารู้ไหมครับการเตะติดแขนในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับถือว่าไม่ได้แต้มครับจึงทำให้ไฟท์นั้นครับซุปเปอร์เล็กมีบทเรียนจากการพ่ายคะแนนอย่างน่าเสียดายครับส่งผลให้ไฟท์นี้ครับซุปเปอร์เล็กเปลี่ยนจากการเตะแขนครับมาเตะขาแทนนะครับ ส่วนรูปเกมการชกครับในช่วงยกแรกนะครับช่วงต้นๆครับต่างฝ่ายต่างระมัดระวังครับดูชั้นดูเชิงกันทั้งคู่ครับเป็นการชิงจังหวะออกอาวุธไม่เดินเยอะไม่ถอยเยอะทั้งคู่ครับแต่พอซุปเปอร์เล็กเริ่มจับจังหวะได้ครับก็ใช้หมัดแยบรบกวนครับและทยอยลำเลียงแข้งครับหวดเข้าที่ขาเจ็บๆหลายดอกครับหมดยกแรกครับซุปเปอร์เล็กออกอาวุธเข้าเป้าชัดเจนกว่านะครับ ในยกที่2ครับซุปเปอร์เล็กที่จับจังหวะได้แล้วครับดูว่าจะมีความมั่นใจมากขึ้นครับได้ใช้หมัดแยบรบกวนเหมือนเดิมครับก่อนที่จะหวดขาสลับกับดักแทงบ้างครับและมีลูกถีบทำลายจังหวะนะครับส่วนทางฝั่งของทาเครุครับนานๆทีก็จะสวนหมัดเข้าเป้าครับแต่ก็ไม่หนักหนาอะไรครับ ไม่ทำให้ซุปเปอร์เล็กออกอาการแต่อย่างใดนะครับแต่ในช่วงก่อนหมดยกครับยังมีจังหวะที่ซุปเปอร์เล็กติดมุมครับและใช้สายตากับมือค้ำวัดระยะพร้อมกับปัดหมัดครับยินลมปัดชุดของทาเครุครับหมดยก2ครับซุปเปอร์เล็กออกอาวุธเข้าเป้าชัดเจนกว่าแบบลอยลำนะครับ แต่ในยกที่3ครับเชื่อว่าเป็นยกที่ทำเอาแฟนหมัดมวยชาวไทยครับใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวครับในช่วงต้นก็ยังเป็นทางฝั่งของซุปเปอร์เล็กครับดักหวดขาจนกางเกงของทาเครุขาดวิ่นครับส่วนทางฝั่งของทาเครุครับก็เปิดเกมบุกอย่างเต็มตัวนะครับแต่ยังออกอาวุธเข้าเป้าไม่มากนักครับ จนในช่วง1นาที12วิสุดท้ายของเกมยก3ครับทาเครุได้หวดแข้งเข้าลำตัวของซุปเปอร์เล็กครับซึ่งแข้งนี้ครับเป็นแข้งจุดประเด็นครับที่ซุปเปอร์เล็กได้บอกในตอนหลังว่าจุกเพราะแข้งนี้เลยครับแต่ซุปเปอร์เล็กก็ยังโต้แข้งหนักๆล่างสลับบน3แข้งครับก่อนที่จะโดนพายุหมัดของทาเครุครับซึ่งอาการจุกจากการโดนอาวุธครับจะไม่จุกเลยในทันทีนะครับต้องรอสัก 3-5 วิก่อนครับถึงจะแสดงอาการครับและซุปเปอร์เล็กเองครับในไฟต์นี้ครับได้ลดน้ำหนัก 13-14 โลครับซึ่งลดเยอะครับจึงมีอาการท้องบางครับเป็นที่รู้กันดีนะครับนักมวยไทยหรือคนมวยครับจะทราบดีครับว่ามวยที่ทำน้ำหนักเยอะๆครับจะมีอาการท้องบางให้เห็นบ่อยครั้งครับเป็นมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วครับถึงไฟต์นี้ของซุปเปอร์เล็กครับจะใช้นักวิทยาศาสตร์การกีฬาและโภชนาการมาช่วยก็ตามแต่ครับแต่ก่อนหน้านั้นครับก็ลดแบบวิถีไทยในอดีตมาตลอดครับเพิ่งมาใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาและโภชนาการไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกเท่านั้นครับ และทาเครุก็ทราบดีครับว่าซุปเปอร์เล็กออกอาการครับจึงพยายามรัวหมัดเป็นพายุครับล่างสลับบนครับต่อยไปบริเวณตานกเอี้ยงและช่วงท้องครับสลับกับขึ้นบนใบหน้านะครับแต่ซุปเปอร์เล็กก็กัดฟันกำกืนฝืนทนครับยืนบล็อกหมัดพร้อมกับก้มต่ำครับทำเป้าให้เล็กลงและมิดชิดครับแต่แล้วก็ผ่านวิกฤตไปครับรวมๆ30 วินาทีครับจนหายจุกและแลบลิ้นเพื่อรักษาอาการครับพร้อมกับถีบทาเครุลงไปกองกับพื้นครับแต่หลังจากนั้นซุปเปอร์เล็กก็ออกอาวุธได้เข้าเป้าครับสลับกับการทำลายจังหวะนะครับแต่หมดยกนี้ครับเป็นทาเครุที่ออกอาวุธจนซุปเปอร์เล็กออกอาการครับได้แต้มไปในยกนี้นะครับขึ้นยก4ครับช่วงต้นก็เป็นซุปเปอร์เล็กครับที่ออกมาชุดสลับเตะขาและโยนเข่าแหลมๆแรงๆทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องครับแต่ในช่วงกลางยกครับซุปเปอร์เล็กได้โดนหมัดตัดลำตัวของทาเครุถึงกับถอนหายใจเฮือกใหญ่เลยทีเดียวครับแต่โดยรวมครับก็เป็นทางฝั่งของซุปเปอร์เล็กครับออกอาวุธได้จะแจ้งชัดเจนกว่าเช่นเดิมครับและคุมเกมได้อยู่หมัดครับชกด้วยความมั่นใจนะครับมีจังหวะที่เต้น footwork relax ให้เห็นในยกนี้ครับและในยกสุดท้ายครับซุปเปอร์เล็กที่คะแนนลอยลำครับก็ชกด้วยความมั่นใจนะครับลำเลียงอาวุธใส่ทาเครุเน้นๆครับแต่ก็มีโดนหมัดสวนมาบ้างเล็กๆน้อยๆครับไม่ถึงกับหนักหนาสาหัสอะไรนะครับจบเกมเป็นทางฝั่งของซุปเปอร์เล็กครับที่ชนะคะแนนไปอย่างขาดท่อนครับ เปิดผลใบคะแนนของกรรมการทั้ง 3 ท่านครับ49 ต่อ 46 ทั้ง 3 เสียงครับโดยแพ้เพียงยกที่ 3 เท่านั้นนะครับนอกจากนั้นครับยกที่ 1 2 4 5 ครับเป็นทางฝั่งของซุปเปอร์เล็กจากไทยเราครับที่ชนะไปนะครับ และแน่นอนครับไฟต์นี้ครับอาวุธเด็ดของซุปเปอร์เล็กครับคือการเจาะยางครับที่สับไปบริเวณขาของทาเครุครับทั้งหมด 58 ครั้งครับ สำหรับมวยไทยครับมวยที่ใช้ลูกเตะขาที่โดดเด่นครับแบ่งหลักๆเป็น 2 ประเภทนะครับประเภทแรกครับเป็นมวยประเภทยางตันครับเตะขาต่อยหมัดลำหักหนักแรงครับอาทิเช่นชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยครับพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยนะครับยอดเหล็กเพชรอปิติศักดิ์ครับ กับประเภทที่2ครับเป็นมวยจังหวะฝีมือเชิงชกละเอียดรัดกุมครับใช้ลูกเจาะยางได้ดีนะครับคอยต่อต้อนแต้มไปก่อนครับอาทิเช่นวิชาน้อยพรทวีครับมนัสศักดิ์สอเพลินจิตนะครับวีรพลสหพรมครับ 3A ไก่ย่าง5ดาวครับ และถ้ายุคปัจจุบันก็ต้องซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9ครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดในไฟต์นี้ครับต้องขอคารวะหัวใจของทั้งคู่นะครับทางฝั่งของทาเครุครับก็สู้ได้อย่างสมศักดิ์ศรีสายเลือดบูชิโดครับสมกับเป็นเจ้าบ้านครับสมกับเป็นเบอร์ต้นๆของโลกครับที่ไม่ยอมแพ้ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยครับไม่ทิ้งตัวง่ายๆนะครับท้าทรหดนี้เหลือเกินครับ ส่วนทางฝั่งของซุปเปอร์เล็กครับก็ต้องยอมรับในหัวจิตหัวใจครับที่สะกดคำว่ายอมไม่เป็นเช่นกันครับ พอในช่วงปลายยก3ครับแม้จะมีอาการจากการโดนแข้งที่จุดประเด็นครับและหมัดชุดอีกนับไม่ถ้วนครับแต่ก็ยังกัดฟันยืนรับหมัดและบล็อกหมัดอย่างห้าวหาญนะครับสมกับเป็นนักชกที่ไม่เคยพ่ายน็อกครับเหนือสิ่งอื่นใดในช็อตนั้นนะครับคือหัวใจครับที่มันไม่ยอมทิ้งตัวครับ ไม่แปลกใจเลยครับที่ซุปเปอร์เล็กเป็นนักชกที่ไม่เคยพ่ายน็อกแบบ KO ให้กับใครครับถึงจะมีระบบป้องกันตัวที่ใช้ได้นะครับเชิงชกรัดกุมครับและมีคางที่ดีครับแต่อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญครับคือหัวใจที่มันพ่ายไม่เป็นนะครับไฟต์นี้ก็เป็นไฟต์ที่สุดยอดอีกไฟต์หนึ่งครับ ที่ครั้งหนึ่งนะครับได้ดู2ยอดมวยแต่ละศาสตร์ครับมาสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีครับมวยไทยจากสยามครับกับคิกบ็อกซิ่งจากญี่ปุ่นครับและซุปเปอร์เล็กเองก็เป็นนักชกที่ไม่เคยเกี่ยงครับไม่ว่าจะใครหน้าไหนครับน้ำหนักเท่ากันนี่ปะทะได้ทั่วโลกครับ จะยืนสู้แบบไหนมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งครับและเขาก็เป็นนักชกที่ออกสื่อไม่เก่งครับพูดน้อยขี้อายถ่อมตนครับแต่จะแสดงศักยภาพฝีมือบนเวทีครับเป็นคำตอบทุกสิ่งนะครับ หรือไม่ว่าจะมีกระแสด้านลบอะไรก็ตามแต่ครับแต่ก็ไม่เคยออกมาตอบโต้หรือเล่าอ้างอะไรครับจะใช้ศักยภาพครับเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งครับนี่คืออีกหนึ่งจุดของหัวใจนักกีฬาครับ และจริงๆแล้วครับซุปเปอร์เล็กก็เป็นมวยที่เก่งตั้งแต่เล็กๆครับเป็นยอดไอแอดจอมล่าเดิมพันนะครับ เมื่อวัยย่างเข้า16ครับก็ได้คว้ารางวัลครับนักมวยไทยดีเด่นการกีฬาแห่งประเทศไทยปี 55ครับหรือยอดมวยถ้วยพระราชทานครับ แต่ในไฟต์นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งไฟต์ครับที่ทำให้คนทั่วโลกครับรู้จักชื่อของเขามากขึ้นไปอีกขั้นครับ เชื่อว่าเป็นไฟต์ที่ติดตาตึงใจครับแฟนหมัดมวยทั่วโลกครับไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ
Turning dust to gold, and we'll dream impossible.